สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังยาว ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่หน่วยการรู้ที่ 2 การออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ช่วงที่2นั่นเลยครับ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนผ่านไป 1 ชั่วโมง อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ วันนี้ครูมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้นักเรียนลองเล่นกัน สังเกตวันนี้เรานั่งโต๊ะกันเป็นกลุ่ม ทุกทีเราจะนั่งโต๊ะกันเป็นคู่3ใช่ไหมครับ เรียนคู่3วันนี้เราจัดกลุ่มใหม่ คุณครูมีอะไรบางอย่างมาเซอร์ไพรส์นักเรียน เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับครูขอเท้าความกลับไปเมื่อปีที่แล้วก่อนนะครับบังเอิญในปีที่แล้วครูไปทัศนศึกษากับพี่ป .6 ปีแล้ว ตอนนี้อยู่ป .6 เนาะ ปีแล้วเราอยู่ปอะไรลูก อยู่ป .5 นะเมื่อปีแล้วเนี่ยครูไปทัศนศึกษากับพี่ป .6 นั่นนะครับ ระหว่างนั่งรถบัสไปนั่งรถบัสคันยาวๆไปนะฮะครูนั่งชั้นล่างกับพี่ป .6 บางกลุ่มนั่นนะครับเขาก็เอาเกมบางเกมขึ้นมาเล่น เป็นเกม Uno Flowchart เคยรู้จักไหม รู้จักเป็นเกม Uno Flowchart สนุกมากเลย คุณครูก็เล่นกับพี่ๆของพวกเธอ เสร็จแล้วคุณครูสังเกตเห็นว่าไอ้เกม Uno Flowchart เนี่ยมันมีการวางเงื่อนไข มันมีการวางกฎเกณฑ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยหมดนะครับผนวกกับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง flowchart ต่างๆ ครูก็เลยลองทำ การ์ดเกม Uno Flowchart มาให้นักเรียนเล่นกันนะครับ ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนหลาย ๆ คนคงจะเล่นเกม Uno เป็นแล้ว รู้จักเกม Uno ไหมลูก รู้จักเกม Uno หลาย ๆ คนเคยเล่น บางคนก็แอบเล่นเกม Uno ออนไลน์บนห้องคอมของคุณครูมาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปเล่นนักเรียนบางคนอาจจะยังงงๆอยู่เดี๋ยวครูจะเปิดตัวอย่างของเกม Uno Flowchart มันมีกฎกติกาการเล่นที่ถูกต้องอย่างไรบ้างอ่ะ ไปชมกันได้เลยครับ
กติกาเกมอูโน่หรือจะเล่นอีกแบบก็ได้ครับ โดยการบันทึกแต้มของผู้เล่นแต่ละคนเมื่อจบเกม ใครทำถึง 500 แต้มเกมก็จะจบลง คนที่มีแต้มน้อยที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป หรือถ้ามีกฎการเล่นแบบอื่นก็คอมเมนต์มาบอกเราได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ นี่ก็คือกติกาหลักๆของเกมอูโน่
นี่ครับ นี่คือกติกาหลักๆของเกม Uno ที่เป็นแบบสากล แบบสากลนักเรียนครับ คราวนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูว่าไอ้ Uno ของคุณครูเนี่ย Uno Flowchart ของคุณครูเนี่ยทำไมครูถึงพานักเรียนเล่น ถ้าเล่นเสร็จแล้วนักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาที่นักเรียนไม่เข้าใจ flowchart ได้ยังไง ก่อนอื่นนักเรียนเอาโทรศัพท์มาไหมครับ มีไหมโทรศัพท์เอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาก่อนเลยครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านวังยาวนี่เลยครับ ไปที่แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เอาขึ้นมาเลยลูกเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย ไปที่เว็บไซต์โรงเรียนบ้านวังยาวนี่เลยครับ นักเรียนเข้าไปที่แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ แต่ละกลุ่มมีเนาะแบ่งกันดูข้างในนะครับแบ่งกันดูนะฮะแต่ละกลุ่มแบ่งกันดูนะครับบางคนก็ลืมตัวนี้นะลืมเอามาก็ไม่เป็นไรแบ่งเพื่อนดูนะครับ เข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์เนาะแหล่งรู้ออนไลน์ได้เลยครับจากนั้นนักเรียนเลื่อนมาด้านล่างครับจะเจอเมนูที่ชื่อว่าการ์ดเกม Uno Flowchart เนี่ยเข้าไปเลยนั่นเลยครับกดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลย แบ่งกันดูได้เลยครับแบ่งกันดูนะครับ กลุ่มนี้ได้เนาะกลุ่มนี้มีหลายเครื่องเนาะอันนี้แบ่งเพื่อนดูมากนะลูกนะแบ่งเพื่อนดูด้วยนะครับแบ่งเพื่อนดูด้วยนะครับ อ่ะคราวนี้นั่นเลยครับอันนี้สังเกตตรงนี้ครับนั่นเลยครับการ์ด action ของครูจะเปลี่ยนไปนะฮะการ์ด action ของครูจะเปลี่ยนไปจะมี termination มี arrow มี manual input มี description แล้วก็มี process นะครับการ์ดพิเศษของครูจะเปลี่ยนไปหลักการที่การเล่นเหมือนเดิมหมดนะครับเพียงแต่ว่า เดี๋ยวครูหาเห็นไหมฮะเห็นการ์ดไหมครับนี่ครับการ์ดมันแตกต่างอ่ะนั่นเลยครับนักเรียนเอาการ์ด UNO ปกติไปแจกจ่ายกันดูก่อน แต่ละกลุ่มลองขี้ดูอันนี้คือแบบปกติลองเทียบดูว่ามันแตกต่างจากของคุณครูยังไงบ้างมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นี่ครับของนี้แบบปกตินะกลุ่มได้ยังครับ ลองแจกกันดูลองแจกกันดูนะครับสัญลักษณ์ manual input คือการนำเข้าถูกต้องไหมครับ การนำเข้าดังนั้นครูก็เลยโยงไปหาการ์ดใหม่ของเราฮะแล้วครูใช้สัญลักษณ์ที่เป็น manual input การนำเข้าจากการ์ดอีก2ใบก็คือการจั่วเพิ่มอีก2ใบงงไหมลูกคล้ายๆกันนั่นแหละคล้ายๆกันเหมือนกันนะอ้าวการ์ด arrow การ์ด arrow ครูก็ดัดแปลงมาจากการ์ด reverse คือการเปลี่ยนทิศทางใช่ไหมฮะในการเขียน flowchart arrow เป็นการบอกทิศทางว่า process นี้ไปทำตรงไหนต่อตรงไหนต่อตรงไหนต่อถูกต้องไหมในโหมด ถูกต้องนะฮะถูกต้องเป็นการบอกว่าจบจากคำสั่งนี้ไปทำตรงไหนต่อเป็นการบอกทิศทางคุณครูก็เอามันเปลี่ยนแปลงจากการ์ด reverse ของเดิมนะฮะเป็นการย้อนศรเราวนมาทางซ้ายใครจั่วได้การ์ดนี้โจมตี action นี้ปั๊บก็วนกลับไปทางขวาแบบนี้นะคล้ายๆกันนะครับ นี่วันนี้คุณครูก็เลยมีการ์ดของคุณครูมาให้นะฮะเป็นการ์ด UNO flowchart ครูขอของไออันเดิมคืนก่อนเอาของใหม่ไป อันเดิมมัดยางให้ครูคืนเหมือนเดิมเอาของใหม่ไป เราใช้ของใหม่ สำรวจดูนะครับมีการ์ดอย่างที่ครูบอกไหม มีการ์ดอย่างที่ครูบอกไหมครับถ้านักเรียนเปิดการ์ดสำหรับใหม่แล้วที่เป็น UNO flowchart ของคุณครูแล้ว สำรวจการ์ดอันใหม่ดูครับนักเรียนครับสำรวจควบคู่ไปกับนักเรียนดูตารางสัญลักษณ์ flowchart ตรงนี้ครับควบคู่กันไปว่าสัญลักษณ์ที่มันอยู่ในการ์ดมันทำงานหรือมีความหมายเหมือนกับตารางนี้ไหม นะฮะเหมือนกันนะฮะเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับนักเรียนดูตารางนี้ควบคู่ไปด้วยใครที่งงที่ยังหาความหมายของการ์ดนั้นๆไม่ได้นักเรียนเปิดโทรศัพท์ควบคู่ไปด้วยดูกฎเกณฑ์กติกาไปด้วยโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเลยครับเริ่มเล่นเกมการ์ด UNO flowchart ของคุณครูได้เลยครับ ระหว่างรอครูคิดว่าเราจะฟังเพลงกันดีกว่าสักหนึ่งเพลงเนาะ ดีไหม ฟังเพลงไปด้วยเนาะ เล่นไปด้วย ระหว่างถือไปเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ที่มันอยู่บนการ์ดใช่ไหมฮะ นักเรียนดูความหมายมันไปด้วยนะครับ ว่าสัญลักษณ์นี้มันใช้ทำอะไรมันความหมายว่าอย่างไร อูโน่แล้วไพ่ที่อยู่สำรับของเธอทั้งหมดเป็นของคนอูโน่ แต้มทั้งหมดในกองนี้เป็นของคนอูโน่แล้วคนที่เหลือมันเหลือกี่ใบก็เป็นแต้มของเธอ ระหว่างเล่นอย่าลืมสังเกตนะสังเกตว่าการ์ดใบนี้มันทำงานอย่างไร แล้วมันมีสัญลักษณ์อะไรอยู่ในการ์ดนั้นนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปทำงานต่อในการเขียน flowchart ในเป็นงานต่อไปนะครับ เรียบร้อยเลย640ฮะ640แล้วครับ ในคนไหนได้640เราแสดงว่าเกมเราจบได้คะแนนไปกลุ่มนี้นะครับใครนะเราชื่ออะไรนะลูก อ่ะโอเคถือว่าเป็นอันสิ้นสุด
มีเกมสองแห่งไหมยะ
อ่ะ นั่นเลยครับ เดี๋ยวครูแจกใบงานให้นักเรียนให้นักเรียนทำใบงานควบคู่กับหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์โรงเรียนบ้านวังยาวเนาะนั่นเลยครับ หลังจากที่เราเล่นไปแล้ว เราพอจะรู้จักสัญลักษณ์ flowchart บ้างแล้วนะครับสัปดาห์ก่อนก็พอรู้บ้างนิดหน่อยสัปดาห์นี้มาเล่นเกมอีกนะครับน่าจะเข้าใจมากขึ้นละ เข้าสู่ขั้นตอนการวัดผลนั่นเลยครับครูต้องขอดูว่าเธอเข้าใจมากน้อยแค่ไหนใบงานแรกเอาเป็นใบงานง่ายๆก่อนเลยครับใบงานเรื่องสัญลักษณ์นั่นเลยครับ อันนี้มีกี่คนหรอสัญลักษณ์พวกนี้สัญลักษณ์เดียวกันกับที่อยู่ในการ์ด Uno flowchart เมื่อสักครู่นี้เลย นะเมื่อสักครู่นี้ใครสั่งให้เพื่อนจั่ว2ใบนะมันเป็นสัญลักษณ์อะไรมันชื่อว่าอะไรนี่ลองกรอกให้ครูดูครับ นั่นเลยครับ ไหนก็เสร็จแล้วเราลองมาดู คำตอบของมันสักหน่อยนะครับใบงานเมื่อสักครู่นี้นะลองดูคำตอบของเขาสักหน่อยว่าที่เธอตอบส่งคุณครูมาเนี่ยถูกต้องไหมโอเคไหมครับโอเคนะอ่ะอย่างแรก สัญลักษณ์นี้มันชื่อสัญลักษณ์อะไรครับนี่ครับ อะไรนะฮะ อะไรนะครับ process เก่งมากปรบมือให้กับได้เลยครับเอาเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปครับที่สัญลักษณ์อะไรครับ อะไรเอ่ยถ้าใครหาไม่ออกเปิดดูในกล่องหน้าได้นะครับ Input Output ปรบมือให้ในทีมหน่อยได้เลยครับ เยี่ยมมาก Input Output นักเรียนครับเหมือนการนำข้อมูลเข้าหรือออกโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์ อ่ะสัญลักษณ์ต่อไปครับเลยครับ ชื่ออะไรเอ่ย อะไรนะครับ Manual Input ถูกต้องนายกเอาปรบมือให้ในโบสถ์หน่อยในโบสถ์กำลังเรียงการ์ดพอดี ยากไหม ไม่ยากการเขียน flowchart ไม่ยากเลยใช่ไหมครับแค่เรารู้ว่าสัญลักษณ์ไหนต้องทำอะไรบ้างสัญลักษณ์นี้ความสามารถของมันคืออะไรถูกต้องไหมครับเราก็สามารถเขียน flowchart ได้แล้วโอเคไหมครับเธอว่าสัญลักษณ์สีไหนหรืออันไหน นะครับที่สามารถรับข้อมูล ที่หลากหลายได้ ยกมือแล้วตอบเลยครับ สีได้ครับ สีส้มหรือสีน้ำตาลมันชื่อว่าอะไรครับ Manual Input Output นะครับมันสามารถรับได้หลายอุปกรณ์และส่งออกแบบไม่ระบุอุปกรณ์ถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับเอาปรบมือให้ได้หน่อยได้เลยครับ นั่นเลยครับ flowchart สัญลักษณ์นี้ flowchart มันมี3รูปแบบด้วยไหมครับถูกต้องไหมครับลำดับทางเลือกวนซ้ำนักเรียนคิดว่าไอ้ flowchart นี้เนี่ย เอาคนซ้ำไม่เอานะ flowchart นี้เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบไหนลำดับทางเลือกวนซ้ำยกมือตอบครูครับมัด วนซ้ำทำไมถึงตอบวนซ้ำล่ะครับ มันมีวนซ้ำตรงนี้ตรงเงื่อนไขนะเอาปรบมือให้หน่อยได้เลยครับ โอเค คะแนนสุดท้ายเป็นของน้ำหวานอ่ะ โอเคครับสัปดาห์นี้ครูคงทิ้งไว้เท่านี้ก่อนนะฮะสัปดาห์หน้าเราจะมาลุยเรื่องการสร้าง flowchart แบบเต็มรูปแบบแล้วเรารู้จักความหมายมันเนาะรู้จักสัญลักษณ์มันแล้วนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับนั่นเลยครับอย่าลืมนะฮะ ครูจะเอาไว้ที่ห้องคอมพิวเตอร์ถ้าใครอยากจะเล่นไปเล่นได้เลยนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับนั่นเลยครับ
นักเรียนบทกล่าวคำขอบคุณคุณครู